สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูน้ำกันนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูน้ำได้เลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่า ขอ ขอขวด อ่านว่า ขอ คอควาย อ่านว่า คอ คอคน อ่านว่า คอ ฆอระฆัง อ่านว่า คอ งองู อ่านว่า งอ จอจาน อ่านว่า จอ ฉอฉิ่ง อ่านว่า ฉอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ ชอกะเชอ อ่านว่า ชอ ยอหญิง อ่านว่า ยอ ดอชฎา อ่านว่า ดอ ตอปันตัก อ่านว่า ตอ ฐอฐาน อ่านว่า ถอ นางมณโฑ อ่านว่า ทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอ นอเณร อ่านว่า นอ ดอเด็ก อ่านว่า ดอ ตอเต่า อ่านว่า ตอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ธอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ ศอศาลา อ่านว่า สอ ษอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ออ่าง อ่านว่า อ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้ครูน้ำไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย